สวัสดีนะคะ ทุกท่านที่อยู่ทางออนไลน์นะคะ สุภิญญาจากธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าหรือว่า Exim Bank นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าของเราอะค่ะ คืออะไร คือธนาคารอะไรนะคะ ขออนุญาตแนะนำสั้นๆของธนาคาร Exim เป้าหมายของธนาคารเรานะคะ จริงๆเราสนับสนุน ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออก ผู้ผลิตเพื่อการส่งออก รวมไปการลงทุนของไทยนะคะในการพัฒนาประเทศ การยกระดับของ Thailand 4.0 ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศเรานะคะก็ซึ่งเป็นพันธกิจอย่างหนึ่งของธนาคาร Exim นะคะธนาคารของเราอะค่ะ ปัจจุบันนี้ เป็นธนาคารของรัฐ 100% นะคะภายใต้กระทรวงการคลัง แล้วก็ดำเนินกิจการมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ 30 จะครบ 31 ในปีนี้นะคะแล้วก็ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออกรวมไปจนถึงindirect หมายถึงว่า สายการผลิตที่สนับสนุนให้กับผู้ส่งออกเนี่ยเรามีลูกค้าอยู่ประมาณ 5,600 รายนะคะ สาขาของเรามีไม่มากนะคะอาจจะมี 9 สาขาทั่วประเทศ แต่ว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ คอยสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในพันธกิจของเรานะคะแล้วก็มีอยู่ 4 Rep Office ที่อยู่ในรอบๆอาเซียนของเรานะคะ ขออนุญาต สไลด์อาจจะกลับนิดนึงนะคะทีนี้ด้วยความการเป็นธนาคารณปัจจุบันนะคะพันธกิจของเรา Development Bank นะคะเราต้องการเคียงข้างผู้ประกอบการไทยในการเติบโตสู่เวทีโลกอย่างยั่งยืนนะคะจริงๆหลายๆอย่างที่ทางเราได้มีการพัฒนาส่วนที่สนับสนุนกับทางผู้ประกอบการเราอยากผลักดันในเรื่องของอุตสาหกรรม 4.0 ในเรื่องของผลกระทบต่างๆที่ทำให้มีผลกระทบกับเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะคะอันนี้เป็นพันธกิจหลักที่ณวันนี้ธนาคาร Exim อะค่ะกำลังดำเนินในเรื่องนี้อยู่นะคะ ทีนี้ ตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการที่ทาง Exim เนี่ยสามารถที่จะให้บริการได้อย่างที่เราบอกว่าหนึ่งก็คือเรามุ่งพัฒนาในส่วนของผู้ประกอบการที่เป็นการค้าระหว่างประเทศดังนั้นตัวที่เราสนับสนุนอยู่นะคะก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อการค้าระหว่างประเทศ การลงทุนนะคะรวมไปจนถึงเรื่องของการประกันการส่งออกหมายความว่าถ้ามันมีการส่งออกไปยังต่างประเทศแล้วผู้ประกอบการอาจจะไม่ได้รู้จักผู้ซื้อที่เข้ามาสั่งซื้อสินค้ามีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะคะธนาคาร Exim มีเรื่องของการประกันส่งออก สามารถที่จะวิเคราะห์ในส่วนของผู้ซื้อ ที่อยู่ต่างประเทศ รวมไปจนถึงถ้าผู้ซื้อนั้นไม่ได้มีการชำระเงินค่าสินค้า ก็จะสามารถที่จะมีบริการด้านประกันส่งออกตัวนี้เพิ่มขึ้นนะคะรวมไปถึงณปีนี้ค่ะเรื่องของความผันผวนทางค่าเงินค่อนข้างสูงนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเราจะมีการสั่งซื้อเครื่องจักรเข้ามา หรือว่ามีการส่งออกสินค้าออกไปยังต่างประเทศเนี่ยเรื่องค่าเงินเป็นเรื่องสำคัญนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นบริการ ส่วนหนึ่งที่ธนาคาร Exim จะ ค่อนข้างที่จะสนับสนุนหรือว่าให้ความรู้กับผู้ส่งออกเป็นหลักนะคะก็คือการล็อกเรทค่าเงินหรือว่าจะได้ล็อกต้นทุนทางการเงินของผู้ซื้อแล้วก็ผู้ส่งออกแล้วก็ผู้นำเข้านะคะ ส่วนที่2ก็คือการผลักดันหรือว่าสนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยไปลงทุนที่ต่างประเทศนะคะเราก็จะมีสินเชื่อเพื่อการลงทุนในต่างประเทศ วันนี้ค่ะโฟกัสหลักคงอยู่ในเรื่องของการลงทุนในประเทศหรือว่าการผลักดันในเรื่องของ Thailand 4.0 นะคะซึ่งเราก็จะมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินเชื่อเพื่อการลงทุนในประเทศนะคะนอกจากนั้นเนี่ยจากเรื่องของตัว Financial part หนึ่งของธนาคาร Exim นะคะก็คือเรื่องของ non financial support หมายความว่านอกจากเติมทุนเราจะมีเรื่องของการเติมความรู้เติมโอกาส หมายความว่ายกตัวอย่างนะคะอย่างปัจจัยปัจจุบันที่มีผลกระทบกับการค้าระหว่างประเทศ มาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอันนี้ทาง Exim ก็จะมีหลักสูตร ซึ่งเป็นหลักสูตรออนไลน์ แล้วก็ on-site ที่สำนักงานของทาง Exim นะคะให้ความรู้กับผู้ประกอบการที่สนใจ เราจะมีหลักสูตรหลากหลาย แล้วก็อัพอยู่บนเว็บไซต์นะคะซึ่งเป็นฟรีหลักสูตรทั้งหมดนะคะ แล้วก็เติมโอกาส หมายความว่านอกจากให้ความรู้เติมทุนคำว่าเติมโอกาสหมายความว่าธนาคาร Exim นอกจากสนับสนุนด้านความรู้แล้ว จะมีเรื่องของการทำ business matching หมายความว่าเรายังหาโอกาสที่ match ระหว่างผู้ซื้อที่อยู่ต่างประเทศกับคนที่เป็นผู้ส่งออกในประเทศค่ะ ทีนี้ สิ่งที่เนื่องจากว่าธนาคาร Exim อะค่ะเป็นธนาคารเฉพาะกิจนะคะ ดังนั้นคุณสมบัติหลักๆของที่ทางธนาคารจะสามารถสนับสนุนให้กับผู้ประกอบการได้ ที่หลักๆเลยอย่างแรกก็คือต้องเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะคะอันดับที่2ก็คือมันต้องสอดคล้องตามพรบทสนนะคะ หลายๆผู้ประกอบการอาจจะมีคำถามว่าธนาคาร Exim แตกต่างอย่างไรกับ Commercial Bank อย่างธนาคารสีต่างๆนะคะ เราเป็นธนาคารพันธกิจของรัฐนะคะ เราสนับสนุนกลุ่มผู้ ประกอบการ3กลุ่มหลักๆนะคะ ก็คือกลุ่มที่เป็นประกอบธุรกิจเพื่อการส่งออกนะคะ ในกรณีที่เป็นการนำเข้า ก็จะต้องมีการนำเข้ามาเพื่อผลิตแล้วก็ส่งออก อันนี้คือกลุ่มแรกที่เป็นพันธกิจหลักนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นลักษณะของการประกอบธุรกิจผลิต แล้วก็จำหน่ายพวกสินค้าแล้วก็บริการให้กับบริษัทส่งออก หมายความว่านอกจากผู้ส่งออกแล้วเนี่ย Tier 1 ที่เป็นการสนับสนุน พวกสินค้าต่างๆ raw mat supply supplier เป็น supply chain ให้กับทาง exporter นะคะ อันนี้ทาง Exim สามารถสนับสนุนได้ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือประกอบธุรกิจในประเทศเพื่อการพัฒนาประเทศคำนี้อาจจะค่อนข้างกว้างนะคะ การพัฒนาประเทศของเราก็คืออย่างพวกทำ infrastructure เรื่องของ Thailand 4.0 เรื่องของการปรับปรุงเทคโนโลยี เรื่องของการใช้ robotic นะคะ อันนี้ก็คือ3 component หลักๆ ที่เราให้บริการอยู่ นะคะ ทีนี้ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ทางเราอยากนำเสนอในวันนี้นะคะ อย่างที่คุณอดุลนะคะได้บอกว่าการปรับเปลี่ยนในเรื่องของธุรกิจเรามีหลากหลายที่เราจะค่อยๆขยับในเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเครื่องจักร ในเรื่องของ การปรับเทคโนโลยีเพื่อให้มีศักยภาพในเรื่องของการผลิตมากขึ้น เหล่านี้ทั้งหมดสามารถใช้ภายใต้ตัวโปรแกรม Extra Transformation ของเราได้เลยนะคะ รวมไปจนถึงตัวที่ท่านเลขา BOI ได้แจ้งนะคะว่าสิทธิประโยชน์ที่ทางภาครัฐให้ในเรื่องของด้านภาษีต่างๆ อย่างน้อยๆ ในเรื่องของการลงทุนเหล่านั้นนะคะมันจำเป็นที่จะต้องใช้เงินลงทุน ผู้ประกอบการเองโดยเฉพาะที่เป็นผู้ประกอบการ SME นะคะจะมองว่าการลงทุนเหล่านั้นน่ะมันเป็นการเห็นผลอย่างน้อยก็ในระยะกลางแล้วก็ระยะยาว ระยะสั้นๆเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ Exim ตระหนักแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวโปรแกรมออกมา เพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่ม SME เป็นหลักให้ได้นะคะ เงื่อนไขพวกนี้จะครอบคลุมไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อปรับปรุงตัวเครื่องจักรอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่เป็นการลดต้นทุนก่อนตอนแรก เพิ่มประสิทธิภาพ การต่อเติม renovate ต่างๆ อันนี้เราก็ให้ได้เพื่อขยายกิจการนะคะ เรื่องของ robotic เทคโนโลยีต่างๆ อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลย อันนี้อยู่ในภายใต้โปรแกรมอยู่แล้ว เพื่อสนับสนุนเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะ โปรแกรมนี้คืออะไร เราให้เป็น term loan ในการลงทุนนะคะ ระยะเวลาผ่อนชำระเนี่ยเราให้สูงสุดถึง 10 ปี แล้วก็ให้ grace period กับผู้ประกอบการอย่างที่บอกว่าเราตระหนักถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะตัว grace period ของธนาคาร Exim เนี่ยให้ถึง 2 ปีนะคะ grace period คืออะไรก็คือในช่วงที่เขาจ่ายเฉพาะในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยนะคะ ยังไม่ได้ชำระตัวเงินต้นนะคะ เราให้ถึง 2 ปี แล้วก็สำหรับคนที่ลงทุนไปแล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของการซื้อเครื่องจักรที่ ลงทุนไป อันนี้ถ้าเกิดว่ามาขอสนับสนุนในด้านเงินทุนของเราเนี่ย reimburse เราให้ได้บิลสุดท้ายที่มีการชำระเงินไปนะคะ ไม่เกิน 1 ปี อันนี้ก็จะเป็นสิทธิ รูปแบบของฟีเจอร์ที่พยายามสนับสนุนให้ได้มากที่สุดสำหรับผู้ประกอบการ ทีนี้มาดูเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยนะคะ อัตราดอกเบี้ยของโปรแกรมนี้ค่อนข้างต่ำมาก โดยเฉลี่ย 10 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.85 นะคะ เราแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆ 2 กลุ่มเท่านั้นนะคะ ก็คือกลุ่มที่เป็น SME กับกลุ่ม Size L นะคะ อัตราดอกเบี้ยจะต่างกันค่อนข้างเล็กน้อย โดยปกติแล้ว SME ในกลุ่มของผู้ประกอบการที่เป็นไซส์เล็กอ่ะอัตราดอกเบี้ยจะค่อนข้างสูงมาก แต่โปรแกรมของทาง Exim อย่างที่บอกว่าเป็นพันธกิจเพื่อช่วยเหลือในการผลักดันยกระดับตัวอุตสาหกรรมนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ประมาณสัก 6.5 อันนี้ยังไม่ได้รวมสิทธิประโยชน์ใดๆนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 กว่าๆซึ่งค่อนข้างต่ำนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราเล็งเห็นถึงกลุ่มผู้ประกอบการที่ เรื่องหลักประกันนะคะ แล้วหลักประกันที่จะต้องมาขอวงเงินสินเชื่อเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะธนาคาร Exim ไม่ได้ขอหลักประกัน 100% นะคะ ความหมายหมายความว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะซื้อเครื่องจักรเพื่อมาปรับปรุงในโรงงานตัวนี้10 ล้านบาท อาจจะมีการเรียกหลักประกันเพื่อที่จะเป็นการรับประกันความเสี่ยงของธนาคารนะคะ สัดส่วนเนี้ย ไม่เกิน 50% นอกจากนั้นยังสามารถที่จะนำเครื่องจักรที่เป็นเครื่องจักรที่คุณลงทุน อันนี้เอาเข้ามาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อได้นะคะ ส่วนหนึ่งที่ผู้ประกอบการ SME โดยธนาคารของรัฐที่มีการ syndicate ร่วมกันนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะใช้ตัวบสย.นะคะมาเป็นหลัก ค้ำประกัน ตัวสินเชื่อที่จะขอภายใต้โครงการนี้ได้เหมือนกันนะคะ สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมอย่างที่เรียนให้ทราบอะค่ะว่าเราอยากผลักดันให้มีการขยับแบรนด์นะคะ Thailand Index 4.0 ตัวนี้ถ้าเกิดสมมติยังไม่เข้าโครงการ โปรแกรมตัวนี้เราสามารถให้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนทั้งหมดตามวัตถุประสงค์นี้ แต่ถ้าเกิดว่ามีการเข้าโครงการร่วมกับทาง BOI เอง หรือว่าทางสวทช.นะคะ โครงการทุกโครงการที่ยื่นแล้วก็มีการสนับสนุนต้องการเงินทุน อันนี้เราจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงไปที่ 0.5 ในปีแรกนะคะ ซึ่งมันก็จะลดจากอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกนะคะ อันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ประกอบการที่ ต้องการที่จะขยับปรับเปลี่ยน คือเราทราบดีในเรื่องของอาจจะมองเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ขนาดใหญ่อะถ้าเป็นลักษณะของ corporate น่ะเขาจะเล็งเห็นถึงความสำคัญ แล้วก็มีการทำในเรื่องของ feasibility เกิดขึ้น แต่ว่าทางสายทาง ขนาดเล็กจริงๆ ผู้ประกอบการเริ่มต้น เพราะว่าเราอ่ะให้ตั้งแต่ SME size small size medium นะคะ ตรงนี้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมีต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำ มีหน่วยงานที่สนับสนุนอยู่หลายหน่วยงาน แล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการอย่างแท้จริงและยั่งยืนค่ะนอกจากนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นโลนของการลงทุนนะคะ เราก็มองว่าจริงๆแล้วผู้ประกอบการทุกๆรายอะค่ะ ยังคงต้องการเงินทุนหมุนเวียนคือไม่ใช่ว่าเอาเงินลงทุนแล้วก็ลงทุนอย่างเดียวการประกอบธุรกิจอะค่ะก็จะมีเรื่องของต้องการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนในกิจการเราอยากจะนำเสนออีกหนึ่งโปรแกรมนะคะก็คือตัว Export Ready Credit ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับ เงินก้อนก้อนหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะขอสนับสนุนจากเราได้แล้วก็ระยะเวลาผ่อนเนี้ยก็คือ5ปี นะคะเงินก้อนอันนี้อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่เฉลี่ยค่ะอยู่ที่ 4.35 เราลักษณะของการโค้ดอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร Exim อะค่ะจะแตกต่างจากธนาคารของตัว Commercial เล็กน้อยนะคะหมายความว่าถ้าเป็นแบงก์อื่นที่เห็นตามที่ประกาศอะค่ะเขาก็จะมีการ rate อ้างอิงของตัว MRR MOR นะคะ MLR แต่ว่าของทางธนาคาร Exim ด้วยเป็นธนาคารของรัฐนะคะเราจะใช้ Prime Rate ซึ่งปัจจุบัน Prime Rate ของเราเนี่ยอยู่ที่ 6.35 ก็คือเพิ่งจะประกาศลดจากทางที่กนง.มีการประกาศลดอะค่ะตอนนี้อัตราก็อยู่ที่ 6.35 เพิ่งจะปรับลดลงมานะคะค่าเฉลี่ยของตัวสินเชื่อหมุนเวียนตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 4.35 เฉลี่ยให้ 5 ปีในการผ่อนชำระอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถที่จะขอรับแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของสิทธิประโยชน์ได้แต่ว่าสิทธิประโยชน์ตัวนี้ค่ะด้วยความที่เราสนับสนุนเกี่ยวกับการเกี่ยวเนื่องกับทางผู้ส่งออกนะคะแล้วก็หรือผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องกรีนเรื่องของ aware ด้านสิ่งแวดล้อมการติดตั้งโซล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ประกอบการมีการใช้พลังงานทดแทนอันนี้เราจะมีการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้อีก 0.25 นะคะเป็นการ embed ให้ผู้ประกอบการเนี่ยตระหนักในเรื่องนี้ในปีแรกค่ะ ทีนี้ ในเรื่องของคนที่เข้าโครงการอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราฟังมาตั้ง ต้นนะคะไม่ว่าทางท่านเลขาธิการของทาง BOI เองหรือว่าทางดร.จ๊อบที่บอกว่าโครงการที่จะสนับสนุนในการเข้า 4.0 ทีนี้ในรูปแบบว่าแบงก์เราดูอะไรบ้างนะคะเราอาจจะ เรียนให้ทราบคร่าวๆว่าหลักเกณฑ์ของนอกจากว่าตามพันธกิจของเราแล้วอะค่ะเราดูอะไรเวลาคุณมายื่นขอสินเชื่อนะคะอันที่หนึ่งก็คือ character ของตัวผู้กู้ เราอยากให้ผู้ประกอบการมีการดำเนินธุรกิจจริงมีตัวตนจริงอันนี้เราก็จะดูความน่าเชื่อถือของการประกอบธุรกิจมีประสบการณ์ที่ทำหรือเปล่านะคะส่วนที่2ในเรื่องของตัว capacity นะคะ capacity หมายถึงว่าเราอาจจะดูเรื่องของความสามารถในการดำเนินธุรกิจนะคะการขอสินเชื่อที่เป็นตัวโลนเพื่อการลงทุนนะคะ ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของทุนหมายความว่าเราจะต้องมีการ forecast อะค่ะว่าคุณมีเงินทุนหมุนเวียนในเรื่องของ cash flow เพียงพอในการดำเนินธุรกิจเพราะว่าตัวนี้กู้เราระยะยาวแล้วก็ผ่อนชำระเป็นรายเดือนนะคะอันนี้ก็คือจะดูว่าคุณมีส่วนทุนที่ลงทุนเท่าไหร่คีย์หลักๆที่จะดูนะคะส่วนของ เรื่องของ collateral อย่างเรียนให้ทราบว่าโปรแกรมของทาง Exim เนี่ยช่วยผู้ประกอบการจริงๆ เราดูเรื่องของตัวหลักประกันเนี่ยไม่ได้สูงมากนะคะส่วนของตัวความสามารถในการชำระหนี้ค่ะจริงๆอ่ะหินนิดนึงอะค่ะว่าสัดส่วนหนี้สินต่อรายได้ของผู้ประกอบการที่แบงก์ดูทั่วๆไปอะค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วอะคุณไม่ควรมีหนี้สินเกิน 40% ของรายได้ที่เราประกอบกิจการได้นะคะ key หลักๆแบงก์อะจะดูว่าควรไม่ควรต่ำกว่า ประมาณสัก 35% กำลังสวยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น ตัว financial ratio ส่วนหนึ่งที่แบงก์จะใช้ในการประกอบส่วนสุดท้ายในเรื่องของตัว condition หมายถึงว่าเงื่อนไขนะคะจริงๆเงื่อนไขเราดูเพื่อที่จะดูปัจจัยว่ามันมีผลกระทบกับการดำเนินธุรกิจหรือเปล่าอย่างเช่นอุทกภัยน้ำท่วมเกิดมาขอสินเชื่อที่อยู่ในโซนนั้นการดำเนินธุรกิจจะกระทบกับรายได้ของผู้ประกอบการหรือเปล่าอันนี้เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาประกอบในการพิจารณาคีย์หลักอย่างที่เราจะฝากเอาไว้นะคะExim ถึงแม้ว่าจะมีสาขาหรือว่าช่องทางไม่มากนะคะแต่เราอ่ะมีเจ้าหน้าที่ทางการตลาดหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลผู้ประกอบการได้อย่างเพียงพอดังนั้นเนี่ยขอให้มีการติดต่อกับทางธนาคารโดยตรงเข้ามาทางเว็บไซต์หรือว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งในเรื่องของตัว contact person ให้นะคะอย่าผ่านเรื่องของตัวนายหน้าหรือว่าใครที่จะชักชวนเข้ามานะคะอันนี้ก็คือฝากเอาไว้ว่าสิ่งที่Exim จะใช้ประกอบ ค่ะก็ อันนี้จะเป็นทาง contact ที่จะขอทิ้งเอาไว้ถ้าเกิดว่ามีผู้ประกอบการท่านใดสนใจหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็ให้ติดต่อกับทางคุณอาทิตย์ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ